อัปเดตเรื่องนี้หน่อยค่ะนะคะนานๆทีเราจะเห็นการแบบยุติหรือว่าการพับเรื่องของการถ่ายทำละครไปของพี่เมย์ปฏิดาไง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
ใช่
เราไปเจอน้องเดนิสนะคะ ถามเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะน้องก็โด่งดังนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดถูกไหมล่ะหลายคนก็อยากเห็นฝีไม้ลายมือ
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าอาจจะไม่เห็นแล้วน้องเป็นยังไงน้องเข้าใจไหมน้องเครียดไหมกดดันหรือไม่นะคะ ไปฟังน้องเดนิสเจลีชาขับปุนกันได้เลยค่ะ
ถามครับ
ตอนนี้ก็กำลังรอฟังข่าวจากทางช่องแล้วก็พี่เมย์อยู่ค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าตัวหนูเองก็ยังไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ก็ต้องรอเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเลยค่ะ หนูว่ามีผลกระทบกับเรื่องความรู้สึกมากกว่าค่ะ ใช่ก็ เข้าใจทุกๆฝ่ายที่ละครต้องหยุดชะงักไป แต่ว่าก็หวังว่าจะได้กลับมาไทยอีกครั้งหนึ่งก็ พี่เมย์ก็น่าจะเสียใจอยู่พอสมควร <laughs> ก็มีคุยกันบ้างค่ะ จริงๆมีนัดกินข้าวกันหลายรอบแล้ว แต่ว่าด้วยคิวแต่ละคนที่ค่อนข้างที่จะแน่นก็เลย อาจจะยังไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าก็มีคุยกันหลังบ้านบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับพี่เมย์เลยค่ะ ตั้งแต่รู้เรื่องนั้นหนูคิดว่าจริงๆมีผลกระทบกับทุกฝ่ายเลยจริงๆค่ะไม่ใช่แค่ตัวนักแสดง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะอาชีพไหนอ่ะน่าจะลำบากกันมากจริงๆด้วยเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าในส่วนตัวหนูในฐานะนักแสดงที่น่าจะพอทำอะไรได้บางอย่าง เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ค่ะ